สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์ จึงการกุลนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับอีกเพียงไม่กี่วันจะถึงวันสำคัญของพี่น้องแรงงานทั่วทั้งประเทศวันแรงงานแห่งชาตินะครับซึ่งพวกเราคนไทยทุกคนยอมรับกันมาโดยตลอดครับว่าพี่น้องแรงงานนั้นคือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและแน่นอนครับเมื่อวันสำคัญแบบนี้วันแรงงานแห่งชาติเวียนมาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่งในปีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาลเองกระทรวงแรงงานมีเรื่องของแนวนโยบายที่จะปรับปรุงพัฒนาคุณภาพชีวิตยกระดับพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานของพี่น้องแรงงานทั่วประเทศอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์อยู่กับเราแล้วท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าพี่น้องแรงงานนี่สำคัญมากๆกับระบบเศรษฐกิจของบ้านเราและวันแรงงานแห่งชาตินี่สำหรับทางกระทรวงแรงงานเองมีความพร้อมหรือว่ามีเรื่องของการเตรียมการพิเศษสำหรับวันนี้อย่างไรบ้างครับท่าน
ครับผมขออนุญาตเรียนเรื่องผู้ใช้แรงงานก่อนแล้วกันนะครับ
ครับเชิญครับ
เนื่องจากว่าเราก็ทราบดีว่าผู้ใช้แรงงานนั้นเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ทั้งด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ ด้านความมั่นคง แล้วก็ด้านสังคมจิตวิทยา
ครับ
งั้นการทำงานกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้น นโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เราก็มุ่งมั่นว่าทำยังไงให้คนไทยมีงานทำ และต้องมีทักษะฝีมือดี เพื่อจะให้รายได้ตอบแทนที่ดี แล้วก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
ครับ
แต่เมื่อนโยบายเป็นอย่างนี้เราก็ต้องว่าทำยังไงให้คนไทยมีงานทำก็ต้องหาคนไทยอยู่ที่ไหนบ้าง ก็จะมีคนไทยที่ทำงานอยู่ในระบบที่มีนายจ้างทั่วไปส่วนหนึ่ง คนงานซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบ ซึ่งปัจจุบันก็ตัวเลขอยู่ประมาณ 22-25 ล้านคน
ครับ
นะครับเป็นภาคการเกษตรสัก 12-13 ล้าน อาชีพอิสระประมาณ 10 ล้าน
ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเยอะเยอะมากเลยเหมือนกัน
ไม่น้อยครับแล้วนอกจากนั้นในกลุ่มนี้ก็ยังจะมีผู้ที่พิการ
ครับ
ซึ่งผู้พิการประเทศไทยเรามีประมาณ 1.6 ล้านคน มีกำลังแรงงานประมาณ 700,000 นะครับอยู่ในวัยแรงงาน
ครับ
700,000 แล้วก็มีงานทำอยู่แล้วประมาณทัก 2-3 แสนคน ก็อีก 3-4 แสนคนที่ ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการทำงาน
ครับ
แล้วก็มีบุคคลพื้นที่สูง ซึ่งอาศัยอยู่ตามแนวตะเข็บของประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าสู่การทำงานอย่างเป็นระบบ ทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มคนไทยที่รัฐบาลต้องมุ่งมั่นที่ทำให้เขามีงานทำแล้วก็มีทักษะฝีมือดีมีรายได้ดี
ครับ มีงานทำแล้วก็ต้องมีทักษะฝีมือแรงงานที่ดีมีงานดีๆที่สร้างรายได้ด้วย
ครับ ครับในช่วงที่ผ่านมา 6 เดือนภายใต้รัฐบาลเราก็ได้มุ่งมั่นในการ
ครับ
หางานให้คนไทยทำแล้วก็มุ่งมั่นที่จะดูแลสิทธิคุ้มครองแรงงานนะครับช่วงนี้ก็ยังเหลือพวกแรงงานนอกระบบ ซึ่ง เมื่อคำว่านอกระบบก็คืออิสระนะครับ ก็กำลัง ดำเนินการกันอย่างเป็นเครือข่ายอย่างเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งแรงงานคนพิการด้วย เพื่อเปลี่ยน จากภาระให้มาเป็นพลัง เนื่องจากเราต้องไปดูคนพิการนะครับ แต่เขามีศักยภาพในการทำงานเราพยายามจัดงานให้เหมาะกับเขาทั้งสถานที่ทั้งพื้นที่
ครับ
นะครับ
สวัสดิภาพของท่านนี่หมายถึงว่าการดูแลให้พี่น้องแรงงานได้รับการคุ้มครอง
ใช่ครับ
ในชีวิตการใช้แรงงานต่างๆและรวมถึงรายได้ต่างๆที่จะมีมาจากการแลกกับแรงงานของพวกเขาเหล่านั้นด้วยถูกไหมครับ
ครับคือเรื่องพัฒนาทักษะฝีมือเนี่ยก็ต้องมองว่า โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ใช่ต้องปรับตัวตามให้ทัน
ครับโลกนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากการพัฒนาคนพัฒนาความรู้ทุกประเทศมุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ครับ
เขาว่ากันว่าถ้าประเทศใดมีมนุษย์ที่เหนือกว่ากันนะประเทศนั้นย่อมได้เปรียบเสมออันนี้ประเทศไทยเราก็พยายามพัฒนาในทุกกลุ่ม
ครับ
นะครับ นี่ผมมาเรื่องคุ้มครองสิทธิแรงงานซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ย ผมจะ พูดอยู่3เรื่องก็คือเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงาน
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเมื่อเข้าไปทำงานแล้วมีความปลอดภัย ชีวิตก็มีความสุขขึ้นถ้าทำงานแล้วบาดเจ็บพิการ มันก็เสียโอกาสครับ
คุณภาพชีวิตไม่ดี ครับ
ถึงแม้วันนี้เรา มีศูนย์ฟื้นฟู ผู้บาดเจ็บจากการทำงานแต่ก็ มันไม่ช่วยอะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดการทำงานแล้วไม่มีระบบปลอดภัยที่ดีพอ ซึ่งในเรื่องนี้ในปีนี้เป็นปีที่สำคัญยิ่ง ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านได้มีรับสั่งกับทางกระทรวงแรงงานของเราว่าทำยังไงให้ผู้ทำงานเนี่ยปลอดภัยตั้งแต่ในสถานที่ทำงาน
อ๋อ
ไม่ต้องมาเข้าศูนย์ฟื้นฟู
เป็นกระแสรับสั่งของพระองค์ท่านเลยนะครับ
เป็นกระแสพระองค์ท่านครับตั้งเมื่อวันที่1มกราคม
อืม
1ธันวาคม2557นะครับ
ครับ
ท่านได้รับสั่งกับกระทรวงแรงงานของเราเราก็เลยประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่ง รณรงค์เรื่องความปลอดภัย
ครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้รับความร่วมมือประสบความสำเร็จได้นายจ้างต้องพร้อมเข้ามาช่วยกันตรงนี้ด้วยถูกไหมครับ
ครับในงานเราก็พยายามทำแล้วเราก็มองว่าถ้าสำเร็จได้ต้องร่วมกัน 2-3 เรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือเรื่องสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย สำหรับนายจ้าง
ครับ
จิตสำนึกความปลอดภัยสำหรับลูกจ้างต้องรู้ว่าอะไรจะไม่ปลอดภัยต้องแก้ไขซะ และต่อไปก็หาความรู้นะครับเรื่ององค์ความรู้ด้านความปลอดภัย สุดท้ายถ้าไม่ทำตามนี้ก็บังคับใช้กฎหมาย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความปลอดภัยกับผู้ใช้แรงงานไทยทุกคน
ครับ
นะครับในส่วนที่2เป็นเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์ในเรื่องของการถูกเลิกจ้างการถูกเอารัดเอาเปรียบ
อืม
การละเมิดแรงงาน อันนี้เราก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเข้มข้น
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีความขัดแย้งนายจ้างลูกจ้างเนี่ย นโยบายใน 6-7 เดือนที่ผ่านมาของรัฐบาลเราก็เน้นไปที่ การอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร
เน้นไกล่เกลี่ยเจรจาหาทางออก
ครับเอื้ออาทรร่วมกันสมานฉันท์นะฮะร่วมกันแบ่งปันเพราะว่าถ้ามีลูกจ้างไม่มีนายจ้างก็อยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับมีแต่นายจ้างไม่มีลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้งั้นคนสองกลุ่มเนี่ยเป็นคนที่ต้องทำงานร่วมกันเหมือนหุ้นส่วน
ใช่ ต้องโตไปด้วยกัน
เหมือนหุ้นส่วนต้องร่วมมือร่วมไม้กันไปถ้าทะเลาะขัดแย้งหาทางออกไม่ดี
ครับ
ไม่มีความปลองดองก็นำไปสู่ความเสียหายทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับ
กระทรวงแรงงานเองในฐานะที่อยู่เป็นส่วนกลางดูแลทั้งลูกจ้างแล้วก็ต้องคอยรับเรื่องราวของนายจ้างในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่างๆยุค AEC ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับเรามีการเตรียมความพร้อมสำหรับพี่น้องแรงงานมากแค่ไหนครับท่านรัฐมนตรี
คือนี่เราก็รณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับว่าเราต้องพัฒนาฝีมือขึ้นเพิ่มผลิตภาพแรงงานเคยทำงานได้อยู่เท่านี้5ชิ้น6ชิ้นในปีหน้าต้องทำได้มากกว่านั้นมันก็หมายถึงค่าแรงจะต้องเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อพูดถึงพัฒนาฝีมือเนี่ยถ้าพูดกันลอยๆมันก็ไม่มีตัวกำหนดตัวชี้วัด
จับต้องยาก
แล้วก็
ครับ
กำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงาน นะครับนี่คือจุดมุ่งหมายที่เราจะเดินต่อไปนี้ทุกคนก็จะได้รับค่าตอบแทนจาก ความสามารถในการทำงานมากกว่าคุณวุฒิ ที่เรียน
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างให้ชัดเช่นเด็กจบทางสายอาชีวะเนี่ย
ครับ
ได้รับประกาศนียบัตรมา1ใบแต่ก็ต้องมีใบรับรองความสามารถในการทำงานอีก1ใบ เด็กจบพร้อมกันความสามารถจะไม่เท่ากัน
ครับ
ทั้งการจ่ายค่าตอบแทนก็ตามความสามารถก็คือตามความ
ครับ ก็คือใบที่แสดงความสามารถด้านทักษะฝีมือแรงงานของเขานี่แหละว่าอยู่ในระดับไหน
ครับ ครับ
ดีเลิศปานกลางหรือว่ายังไงเมื่อเทียบกับภาพรวมของตลาดมาตรฐานของแรงงาน
ถ้าผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเช่นช่างกลโรงงาน
ครับ ฮะ
เด็กจบพร้อมกันก็เป็นช่างกลึงเหล็ก คนไหนกลึงเหล็กได้ก็ได้ประกาศจบมา
ครับ
แต่ถ้ากลึงเหล็กได้แล้วออกแบบได้มันก็ต้องเป็นระดับ2 กลึงเหล็กได้ออกแบบได้ใช้คอมพิวเตอร์ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นระดับ
ครับ
3ทางโรงงานก็ต้องการ เด็กต่างกันนะครับความสามารถต่างกันก็ค่าแรงก็ต้องต่างกัน
ครับ ครับจริงๆแล้วท่านรัฐมนตรียังอยู่กับผมยังอยู่กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต่อเนื่องวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวันที่เราจะมาคุยกันว่าการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติในปีนี้จะมีความสำคัญมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ว่าสำหรับวันนี้อยากให้ท่านช่วยทิ้งท้ายนิดนึงก่อนว่ารัฐบาลเองสังคมไทยเห็นความสำคัญของพี่น้องแรงงานมากขนาดไหนเชิญเลยครับ
ครับก็ในนามของรัฐบาลและกระทรวงแรงงานนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ และขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลและกระทรวงแรงงาน จะยืนอยู่ข้างพี่น้องผู้ใช้แรงงานแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทุกประการถ้ามีอะไรติดขัดปรึกษาเราได้ทุกเวลานะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขครับปลอดภัยจากการทำงานแล้วก็ มีค่าตอบแทนที่ดีมีชีวิตที่ดีตลอดไปครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันต่อเรื่องการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติในปีนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์วันนี้มาพูดถึงความสำคัญของพี่น้องแรงงานวันพรุ่งนี้ท่านยังอยู่กับเราจะมาดูว่าวันแรงงานปีนี้เรามีกิจกรรมดีๆให้กับพี่น้องแรงงานทั่วประเทศอย่างไรบ้างเพราะท่านคือส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราในปีนี้และตลอดไปนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมพัช จึงการกุลท่านรัฐมนตรีและทีมงานพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ